มื้อนี้เช้านี้ครับพี่น้องพาพี่พาน้องครับในเอื้อนยาไอสู้กูสุคนครับมื้อนี้มากินย่างเนื้อเด้อพี่น้องเอ้ยย่างเนื้อหอมๆครับพี่น้อง ย่างเพราะเป็นข้างในมันสีชมพูครับ สวัสดีครับผมบ่าวปุ้ยจุผักครับผม มื้อนี้เช้านี้ครับพี่น้องพาพี่พาน้องครับในเอื้อนยาไอสู้กูสุคนครับมื้อนี้มากินย่างเนื้อเด้อพี่น้องเอ้ยย่างเนื้อหอมๆครับพี่น้อง ปาดออกซอยออกไปสีชมพูอ่องต้องครับพี่น้องมาแฟนครับสมองสุบอนครับสุแก่สุหิมสู้ศอกสู้ซอยครับมื้อนี้ มากินย่างเนื้อน้ำบ่าวปุ้ยเด้อครับมื้อนี้อ่ะจำจังหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย จำจักเล็กจังน้อยครับมื้อนี้ โอ้ย่างเนื้อหอมๆพี่น้อง โอ้ยฝูงบินต่ำ แก้วขมๆแล้วพี่น้องอ่ะพร้อมพักพร้อมพี่น้องพักเม็กเด้อพี่น้องนี่พักเม็ก กินทางพี่เด้อพี่น้องเอ้ย ใกล้ที่มาหยาดจำซะ โอ้ยแต่นายแต่ฝูงบินต่ำสวยไปไหนบินวีวีมาอยู่ มาครับมามานี่ กินย่างเนี่ยครับ น้ำบ่าวปุ้ยเด้อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ไงเป่งๆครับ ปุ้ยแก้วครับพี่น้อง อู้ อืม ออกสีหวานๆครับนุ่มๆครับ เอาไปย่างสุกคักเลยพี่น้อง แม่ทีเป็นผู้ย่างครับ ผักเม็กพี่น้อง หอมหิน ไปสีบ่หอนพี่น้องเอ้ย สวยมากหอน ให้ย่างสุกคักเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ามันหยาบ หยาบเพราะเป็นข้างในมันสีชมพูครับ อืม โอ้เผ็ดขึ้นสมองหินเลยพี่น้องเอ้ย อืม หางเราพี่น้องครับผม อันนี้ย่างหัวใจเลยพี่น้องครับ ที่ของเขาไว้น้ำครับผมให้เดี๋ยวนี้กำลังสุกนกมันมากินดู ให้มันปล่อยลูกระเบิดลงมา <coughs> โอ้ยงัวหน่อยไหมพี่น้องแต่โกบมาก ของเจ้าของมันใครเห็นเอ้า คำเขาก็ฟ้าก้อนก้นเห็นกิ่งครับ ลองเห็นงัวหน่อยป่ะครับ บักเล็บแมว พี่น้องอย่าเข้าใจผิดเด้อมันกบที่ขาอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> บางคนจะมาเป็นร้อยสี่มาใส่อีกเป็นร้อย แตงครับแตงฮะนี่แตง อืม ฝากไปยังพี่น้องเลย โอ้เอียงมาอีกแล้ว นี่ถึงลูกระเบิดลูกนี้เด้อ งานเขาไว้พี่น้องเลย อ้าว อืม มากเลยพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ <laughs> ยืนวิ่งวิ่งอยู่พี่น้องมึนหลาย ตัวแม่นะพี่น้องตัวแม่ <coughs> น้องมาตีนตั้งชื่อว่าลิ้นฟ้าไหม แต่ผู้แม่เอิ้นอีพิงวิ่งมึน อืม อืม ยำแยงๆน้ำกลนนี่พี่น้อง ของผลเด้อพี่น้องเลยตัวหนึ่ง มาเดี๋ยวน้ำกันงวดหน่อยพี่น้อง <coughs> งวดหน่อยก็จะซ้ำเล็กน้อยเนาะ ตอนนี้พ่อผูกพ่อมัดพี่น้องเลย สามสี่เดือนครับ นั่น มาอีกแล้ว ตอนสีแดงๆหน่อยพี่น้อง ยำง่าย ปุดๆ มาเลยติพี่น้อง ผักมานำก้น สายขมครับ ยอดผักกระเดา กินกับลาบก็แซ่บว่าแต่ลวกเพิ่นว่า นี่น่ะซี้นสิหมดแล้วก่อนสิได้กินผักกระเดาพี่น้องเอ้ย อืม อย่าย่างสุกเด้อพี่น้องเอ้ย มันสิหยาบ อืม อืมวันนี้จากผมนี่ เดี๋ยวโค้มกันมาพี่เลย แต่งจูแจ่วขมๆมานะ ถือกินซีนแล้วมาเอามาเอาพี่น้องเอ้ย โอ้ <coughs> ลองมึงเด้อพี่น้องเอ้ยย่างสุกครับ ย่างเพราะทางในเป็นสีชมพูพอดีมับ แจ่วกับขมดีพี่น้องเอ้ย ของเงี้ยครับแตง โอ้คักขนาดพี่น้องเอ้ย สวยต่อกองฟินครับพี่น้อง หอม โอ้คักขนาด เอางอหลอดก็ย่างไปย่างมาพี่น้องเลยน้ำมันโค้งมันใส่ จะได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องก็ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุผักครับพี่น้องมื้อนี้เอาสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องมื้อนี้ย่างเนื้อเด้อย่างเนื้อครับ ย่างเนื้อหอมๆปาดออกเป็นสีชมพูออกต้องครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเมื่อก่อนแล้วครับบ่าวปุ้ยจุผัก เอามื้อนี้ครับไว้ส่ำนี้เนาะคลิปหน้าครับพบกันใหม่ครับโชคดีมีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อแล้วร่ำรวยสู้คู่สุขคนครับผมบ่าวปุ้ยก้าวกับว่าสวัสดีครับ จูจิ้วฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย